เคยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันตัวที่ไม่ผิดกฎหมายมาแล้วนะครับ อันนี้มาแนะนำอีกอันนี้ก็คือ ไฟฉาย tactical ไฟฉาย tactical เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นไฟฉายที่เฮ้ยมันจะต้องมีคราวแหลมคมนะครับเนี่ยผมพกไฟฉายตัวนี้คือเป็นตัวที่ขนาดกระทัดรัดกำแล้วโผล่มือเนี่ย มันสามารถใช้ทุบได้แล้วคือเราต้องการ body ที่แข็งแรงของมันนะครับไว้เพื่อทุบกระแทกสร้าง ความเสียหายกับเป้าหมาย ก็เน้นพกพาง่าย เพราะว่าอุปกรณ์ป้องกันตัวทุกอย่างเวลาจะใช้มันต้องอยู่ติดตัวนะครับถ้าบอกว่าอยู่ติดกระเป๋าอยู่อะไรบางทีไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ติดตัวกระเป๋ากางเกงหรือว่าเหน็บเสื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเนี่ย เป็นตัวที่ผมชอบใช้ตัวหนึ่งอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้อาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้แล้วแต่มือแต่ละคนนะครับ เพียงแต่ว่าเรามานั่งดูกันนิดนึงว่าเฮ้ยมันควรต้องมีอะไรในตัวของมันบ้างในการที่เราจะหาไฟฉายพกพาเพื่อป้องกันตัว อันดับแรกเลยนะครับ ความแข็งแรง body มันควรทำจากโลหะนะครับ เพื่อที่จะได้มีความแข็งแรงก็ทุบทุบทุบเนี่ยแล้วมันไม่แตกหรือว่าเสียหายคามือเรานะครับ มันไม่มีความแข็งแรงมากพอสร้างความเสียหายเป้าหมายได้ด้วย2ก็คือมีคลิปพกพาที่บอกมันต้องพกได้นะครับ3ก็คือมีความสว่างสูงมากพอ จริงๆแล้วความสว่างเนี่ย ทุกวันนี้มันส่วนใหญ่จะเกิน1,000 ลูเมนอยู่นะครับในระดับสูงสุด แต่ว่าจริงๆแล้วเกิน400ลูเมนขึ้นไปในระยะประชิดหนังตาเขาไม่อยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร อีกอย่างนึงคือเรื่องของสวิตช์นะครับถ้าเกิดกดแล้วมันปรับโหมดไปที่อื่นโดยที่เราไม่ต้องการอันนี้ถือว่าไม่โอเคนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมต้องการที่ เราจะเปิดปิดเปิดปิดหรือเปิดค้างแล้วต้องปิดขึ้นมาอีกทีนึงมันก็ยังต้องกลับมาที่ความสว่างสูงสุดนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เปิดปิดแค่ทีเดียว มันจะต้องยิงทุบหรือยิงค้างไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็ยังต้องยัดเข้าไปต่อได้ซึ่งก็มีความจำเป็นว่ามันจะต้องไม่เปลี่ยนโหมดไปไหน ยอมให้ได้อย่างมากคือความสว่างสูงสุดหรือกระพริบสลับกันไป strobe อะแต่ว่าไม่ใช่แบบสว่างแล้วก็ไปเบากลางแรงกลับมาอีกรอบซึ่ง บางทีไม่ทันแล้วว่าเราก็มานั่งมั่วโหมดกันนะครับ ถามว่าทำไมมันต้องแรง จริงๆแล้วไฟฉายเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2กรณีนะครับคือถ้าระยะไกลไกลคือต้องก้าวไป1 2เนี่ยใช้เป็นตัวรบกวนสายตาได้นะครับเดี๋ยวปรับลงหน่อย กวนสายตาเหลือเกินนะครับ ระยะไกลนี่ใช้รบกวนสายตาได้อาจจะรบกวนตอนที่เราหนีหรือรบกวนเพื่อจะพุ่งเข้าชาร์จ หรืออะไรก็แล้วแต่กับ2คือในระยะใกล้ระยะใกล้เนี่ยแสงพวกนี้มันจะเข้มขึ้นตามระยะที่ใกล้นะครับไกลๆเนี่ยมันไม่เข้มเห็นไหมฮะ พอใกล้มันยิ่งเข้มมากๆเพราะฉะนั้นยิ่งใกล้มันยิ่งเข้มถ้าใกล้มากๆเนี่ยหนังตาเอาไม่อยู่อย่างที่บอกถ้าเกิน400ลูเมนเป็นต้นไปนะครับ2ก็คือมันทำให้ความเข้มแสงมันสูงมากจนกระทั่งทำให้เกิด temporary blind หรือตาบอดชั่วคราว มันทำให้อีกฝ่ายอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถใช้สายตาได้เราก็สามารถที่จะทำการต่อสู้หรือหลบหนีได้ก็มันเป็นส่วนต่อยอดของเทคนิคมือเปล่าครับคือถ้ามีเทคนิคมือเปล่าเนี่ยเราก็สามารถใช้มันได้ดีขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติเราทุบแบบเปาะแปะเปาะแปะแค่นี้มันก็ไม่มีอำนาจยับยั้งมากพอถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบล็อกการ cover การเข้า อัดเนี่ยมันก็สามารถเอามาต่อยอดได้ซึ่ง โดยทั่วไปคนเรามือมักจะไม่แข็งแรงนะครับทุบไปเนี่ยอาจจะเกิดการบาดเจ็บที่มือได้ แต่ในคนที่มือไม่แข็งแรงหรือว่ารูปร่างเล็กเสียเปรียบมีไว้เนี่ยอยู่ในมือนะครับ มันก็ยังพอที่จะใช้ทุบสร้างความเสียหายกับเป้าหมายได้ ซึ่งความแรงมันเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดระดับแรงสุดให้ดู ทะลุมือมาเลยนะครับ มือหนาๆนะ แล้วตัวแสงเนี่ยก็จะเป็นตัวเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อสร้างความเสียหายกับเป้าหมายต่อเนื่องได้และรวมถึงการทุบและการออกอาวุธอื่นของมือเปล่าเราด้วย ถือเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่น่ามีน่าใช้ เพราะว่าไม่ผิดกฎหมายไปได้ทุกที่ รวมไปถึงใช้งานทั่วไปก็ได้ใช้ส่องใช้หาอะไรก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องใช้เป็นอุปกรณ์ที่เป็นอาวุธอย่างเดียวนะครับ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าหาไว้ ส่วนถ้าเกิดใครมองหา แล้วยังไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนยังไงเนี่ยก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมพอจะชี้เป้าให้ได้ หรือว่าพอจะแนะนำได้ว่าเฮ้ยรุ่นนี้ฟังก์ชันแบบนี้มันควรใช้งานในลักษณะนี้ไหมนะครับ เพิ่มเติมนะครับแต่ตะกี้ผมบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องมีคมนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องความมีคมมีอะไรเนี่ยมันทำให้ไฟฉายจากอุปกรณ์ทั่วไป ถูกมองว่าเป็นอาวุธได้แล้วมีความก้าวร้าวไม่สามารถที่จะพกพาในบางสถานที่ได้รวมถึงสร้างความเสียหายกับเครื่องแต่งกายกระเป๋าหรือว่าเอาง่ายๆผมเหน็บไว้อย่างเงี้ยถ้าคาวตูดมันนั้นแหละเจอเบาะรถผมเบาะรถผมก็เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับกางเกงก็ขาดเพราะฉะนั้นเรียบๆง่ายๆไม่ต้องคมจะมีคาวมีหยักอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆได้มันไม่จำเป็นต้องคมนะครับถ้าเกิดใครฝึกตรงนี้แล้วก็จะเข้าใจว่า Impact ที่เกิดจากของแข็งเนี่ยมันมีค่ามากกว่าความคมตื้นๆที่จะใช้ขูดให้หนังอีกฝ่ายถลอกและเปิดแผลตื้นๆนะครับเดี๋ยวตรงนี้มีโอกาสมานั่งพูดถึงกันอีกที